สวัสดีครับมาพบกับเต้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็มาตลาดปัฐวิกรณ์นะครับ มาดูว่า บรรยากาศช่วงนี้เป็นยังไงนะครับ ตลาดเป็นยังไงก็ เพื่อขึ้นรถ ก็มาดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซน สี่สิบ บาท สามตัวหนึ่งร้อยนะฮะ เป็นกองๆก็จะให้เลือกเอง อันนี้กองละยี่สิบบาท สี่สิบบาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกองนะฮะ ก็จะเหมือนว่า เป็นจุดๆขายของครับ มี หลายอย่างอยู่ตอนเนี้ย ยี่สิบบาทเท่านั้น อยากได้เสื้อเหรอ หือันนี้ก็จะเป็นมีบนราวนะครับ แล้วก็มีบนกอง ก็จะให้เลือกเอาเอง ทุกคนจะมาตลาดปัฐวิกรณ์ก็เตรียมสายวัดมาด้วยนะครับ เผื่อแบบว่ามาวัดหน้าอก วัดส่วนความยาวนะครับ เพื่อที่จะแบบว่าเราใส่ไปแล้วโอเคนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกของ
เฮ้ยแต่เสื้อตัดอีที่เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนี้เขาก็ฮิตกันเนาะ
เออ
น่ารักนะพอดี
เอาเลย ตรงนี้ก็เป็นโซนกางเกงนะครับ มีไซส์มีสีให้เลือกเยอะแยะเลย เป็นอีกโซนนะครับ ไม่รู้จัก
ร้องเพลงมีเพลงให้ฟังด้วยนะ
เอ่อ มีเพลงให้ฟัง จะเต้นก็ได้นะ มีร้านรองเท้าด้วย มีกระเป๋าด้วยนะครับ มีหมวกด้วย สิบบาทเอง เออ สวยอะ มีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้าง มีกล้องมีอะไรเงี้ย โอ้ กล่องเบลอเลย
เห็นเศษอันนั้นไหม เศษเศษผ้าที่มันปลิวออกมา
ตรงนี้นะครับ ไม่มีชุดมีวิกด้วย เท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะ แต่กลัวมากเลยอะ
ภาพติดวิญญาณ
ดูหนังเยอะไปวะ
ภาพติดวิญญาณ
ดูหนังเยอะไปแน่เลยอ่ะ
แอบหนังฝรั่งอ่ะตัวดีเลย
เออแต่มันสวยมากมึงดูดิ
แล้ว แบบว่า ตรงนี้โดนแดดหน่อย
อืม
มึงดูเดินเดินให้สุด หาคนขายไม่เจอ คนขายอยู่ไหน มึงหรือว่าทั้งแถวเป็นของเขาหมดวะตัวหนังสือมันเหมือนเหมือนกันหมด
ของใคร
คนแถวเนี้ย
ของร้านเดียวเนี่ยเหรอ
ก็ อันนี้ก็จะเป็นโซนตลาดใหม่นะครับ ก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิปกตินะครับเพื่อความปลอดภัยของเรานั่นเอง อันนี้ก็เป็นโซนตลาดใหม่นะครับผม เราก็เคยมาแล้วแต่แบบมันของเสื้อผ้าเยอะ ตัวสามสิบบาทเอง
ก็ อัปเกรดจากร้านยี่สิบ
ซักซักแล้ว
เป็น เออเป็นร้านยี่
มาฆ่าเชื้อด้วยการตากแดด
ได้นะ
<laughs> นู่นนู่นตรงเต็นท์ตรงนู้นนะที่มันมีแบบ เป็นกิโลอะ ก็ของจิปาถะมากมาย เหมือนเดิมฮะ แต่คนก็ไม่เยอะเท่าเมื่อเมื่อก่อน โอ้ยตรงนู้นจะเป็นเสื้อผ้าญี่ปุ่นมือสองที่แบบว่าช่างกิโลขาย นี่ก็จะเป็นเสื้อผ้าช่างกิโลนะครับ สี่สิบบาทเท่านั้น เป็นแบบกรองสิบบาทเอง
จริงๆต้องให้เขานะ ให้ค่าภูมิแพ้ก็ยังดีนะ
นะ
เงินแบบว่าคือเขาขายแพงก็ถูกแล้ว
ค่าผม
ให้ค่าที่เขาเสี่ยงมันเป็นภูมิแพ้ <laughs> ใช่ค่าเสี่ยงแบบฝุ่นละอองอะไรอย่างเงี้ยคือ
เออ ร้อนด้วย อันนี้ก็เป็นพวกแจ็คเก็ต ก็จะเป็น feel เลือกผ้าไปด้วยเต้นไปด้วย มีเพลงให้ฟัง
Never revealing no secrets you're keeping. These promises strong as a spell. I'll never tell. You're an angel, that's for sure, with some devil.